เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,870 บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์จะรับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ก็เท่ากับว่าประมาณ 24 ปีนะ เงินบำนาญชราภาพนะครับ เราจะได้รับเงินบำนาญเมื่อเราจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือน ซึ่งจะได้รับบำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จ่ายมากกว่า 180 เดือน ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบ ครบทุก 12 เดือน ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ เงินสมทบประกันสังคมนะครับ ตัวอย่างนะ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,870 บาทนะครับ วิธีการคิดนะเราหาส่วนเกินกันก่อนนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือน คิดดังนี้ 35 ปีลบ15 เท่ากับ 20 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณนะครับ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น 50% 50% ของ 12,870 บาท เท่ากับ 6,435 บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,870 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 30 ปีลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 42.5% 42.5% ของ 12,870 บาท เท่ากับ 5,470 บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,870 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น 35% 35% ของ 12,870 บาท เท่ากับ 4,505 บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบ ประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,870 บาท 20 ปีลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมนะครับที่ได้รับอยู่แล้วบวก 17.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 12,870 บาท เท่ากับ 3,539 บาท เป็นเงินบำนาญที่คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปี ถ้า 15 ปีเป๊ะนะครับ ก็คูณ 20 ได้เลยนะครับ 20% ของ 12,870 บาท นะครับ เท่ากับ 2,574 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ ฐานเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับของแต่ละท่าน เพราะนั้นลองดูนะ วิธีการก็คือย้ำอีกครั้งหนึ่งคือการเอา 60 เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ ฐานเงินสมทบมาบวกกัน 60 เดือน แล้วก็หารด้วย 60 ก็เท่ากับ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย นะครับ ซึ่งก็จะได้รับ ตามนะแต่ท่านไม่เหมือนกัน โดยฐานเงินสูงสุดนะครับไม่เกิน 15,000 บาท ซึ่งก็จะได้รับนะครับบำนาญนะ ตามจำนวนปีด้วยนะครับ ฐานเงินสมทบบวกจำนวนปีอย่างเช่น ส่ง 34 ปีได้ 6,242 บาท ส่ง 33 ปีได้ 6,049 บาท ส่ง 32 ปีได้ 5,856 บาท ส่ง 31 ปีได้ 5,663 บาท ส่ง 30 ปีได้ 5,470 บาท ส่ง 29 ปีได้ 5,277 บาท ส่ง 28 ปีได้ 5,084 บาท ส่ง 27 ปีได้ 4,891 บาท ส่ง 26 ปีได้ 4,698 บาท โดยประมาณแบบนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่ง นะครับ มาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่น ๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ